อ้าวโอเคนะครับผมขอฝากสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เกมของ Minecraft ใน มีเกมในชื่อว่า Survival Game กันแล้วนะ part ที่สามกันแล้วนะเย้ โอเค ไปเลยนะ เฮ้ยช้า วิ่งเนี่ยครับ โอเคนะโอเค โอ้ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ว้า ว้า ไปตามรักกันต่อนะ นั่นไงครับเจอแล้วนะ เฉย ช่วยแม่แว มัน อืม กดดันชิป โอ เคเดี๋ยวไป เกมที่สองกันนะฮะ โอเคมาแป๊บเกมที่สองนะครับ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปเลยอาจจะแหลกๆนี่ ดูแล frame rate ตกนะ ตอนนี้ครับตอนนี้ เปิดระเบิด จะปาระเบิดหา หาพ่อเธอลือ โอเคตอนตอนนี้ใส่ชุดเกราะก่อนนะ ขอดาบเถอะครับขอดาบ thank you อันนี้ไม่ฆ่านายนาย เราจะเป็นพวกกับนายก่อน ไม่ทันแล้วนะนาย ถูกถูกเยอะถูกเยอะ โอเคไปกัน เกมที่สามนะ โอเคนะครับผมว่า เกมวันนี้ก็อยู่ อยู่มามากันตอน ตอนที่สามนะ เคียมือเร็วมาก โอเคได้อาหารก็พอใจแล้วนะ เพื่อไปการอยู่รอดนะ อย่ามีใครตามมานะ ขอดาบ ไดมอนด์ ตึงจิตที่ที่ความแล้ว อ้าว จัดของแป๊บนึงนะ อี อืออือ ซีอยู่เก่งกอง โอ้โห ดับไฟเยอะศาสตร์ พี่พี่พี่เราไม่เอาแบบเป็ดตกปลานะ อ้าว เกี้ยงเกี้ยง เจอเจอซูเพจด้วย นี่คือการบอกรอยทางนะ โอ้ Where are you? หวัดดีจ้า เน็ตแหลกน้อย จ้า เคนะฟูไอรอนแล้วนะ ชุดเกาะเหล็ก โอเคนะตอน ตอนนี้เป็นการช่วงชำระของนะ ประหยัดประหยัดเอ้า นก จืดจืด Fuck you fuck you fuck you man สวัสดีจ้า อืมสวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้ย เอ้า no no โอ้ย โอ้เอ็นโพสี่ thank you very much อืมอืมกูแบ็คแล้ว อืม ขี่รอดอยู่ ยังไว้อยู่นะ ติดเร็วมากนะแล้วก็แหลกด้วยนะ เฮ้ยเชี่ย ชิงชนะเลิศแล้วเลย มาสามคน อือ อือ อืออือ ว้าย ปาใส่ตัวเองด้วยนะฮะ นะ โอเค เออ คลิปนี้นะผมก็ขอตัวตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ดับสิ